สวัสดีครับ ติ๊กเจ็ดรายงาน ตอนนี้เจ็ดประจัญบานก็ครบองค์ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนี้คือความบันเทิงของพวกเราเอ็นดูโรสายบันเทิง มาฟังเสียงลุงตัวตึงกันก่อนนะครับ นักร้องไม้สนิมจุ๋มจิ๋มเตียวแดง แต่ต้องเปิดหัวด้วยพี่ใหญ่ของเราก่อน
ลูกไม้หลอกนาคนดี นะแม่ยอดยายี
สิ่งที่ทำให้พี่ใหญ่ลุกจากโม่งประจำมาจับไม้ได้ก็คือแม่ยอดยาหยี
ใช้ชีวิตด้วยกันหากพ้นวันพรุ่งนี้ เธอต้องไปจากฉันเธอทิ้งกันและกัน จบกันด้วยความเข้าใจ เธอเป็นอิสระแล้วขอให้เธอจงโชคดี ดันทุรังก็ไม่ดีถูกแล้วที่เธอจะท้อนใจ จากนี้จะไม่มียัดเยียดความรัก
และนั่นคือเสียงของลุงตัวตึงที่ทำให้ติ๊กง่วงนอนตอนเวลาบ่าย 2 พี่ใหญ่ม่วนเหลือหมู่อีกแล้ว สอง สว ช่วยกันร้องเพลง ตัวตึงเจ็ดประจัญบาน ได้ออกบ้านแล้วเว้ย สบายใจจุง
ที่เธอส่งยิ้มมา ยังคงสดใสขึ้น
นั่นละครับท่านผู้ชม นี่คือความสนุกสนานของพวกเราเอ็นดูโรสายบันเทิง ทุกวันอาทิตย์พวกเขาจะได้ปลดปล่อยอย่างนี้ทีหนึ่ง หลายคนที่กว่าจะออกบ้านได้นี่น้ำตาแทบเล็ด ผบ.ทบ. โปรดเข้าใจเขาด้วย และแล้วก็เหลือหนุ่มที่ออกบ้านไม่ค่อยได้สองคน นั่งปรับทุกข์คุยกันในน้ำ
บอกว่าผู้เล่นมาได้ปอ
สองคนสุดท้ายของค่ำคืนนี้
เดี๋ยวไปช่วยหาคนเท่าคนหนึ่งครับ เออ พอกินเจ้าเท่า เอาใกล้ๆ กันเนาะ ตั้งไว้เด็ด
นี่คือ เขื่อนที่สร้างขึ้นมาใหม่ เจ็ดประจัญบานนำโดยตัวตึงสองนาย ได้สร้างเขื่อนให้กับท่านรองเรียบร้อย และจัดการทำความสะอาดบ้านพักตากอากาศ ก่อนที่จะเดินทางกลับบ้าน ต้องขอขอบคุณท่านรองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ติ๊กเจดขออนุญาตจบการรายงาน สวัสดีครับ